สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมายกตัวอย่างการทำใช้ตัว Paint หรือตัว Photoshop นะครับทำรองเท้านะครับ เป็นแบบ กราฟิกกราฟิกหน่อยนะครับ โดยใช้ Photoshop ตัว ซี เอส นะครับ ซี เอส ห้า นะครับผม โดยจะเอาเรื่องของเอฟเฟกต์มาใช้นะครับ เป็นการ retouch ภาพนะครับ นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะไปเลือกรองเท้านะครับ จาก Google ก่อนนะครับ อาจจะเอาค่ายไหนมาก็ขออภัยด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผม กลัวลิขสิทธิ์ <laughs> อ่าแป๊บหนึ่งครับ เลือกรูปแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวผมจะเลือกรูปที่เป็นรองเท้าที่มี สีสันหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัด background ออกนะครับ ให้เหลือแต่รองเท้านะครับผม อืม อ่า ก็จะเหลือแต่รองเท้านะครับ ซูมเข้าไป ทำเงาให้มันนิดนึงนะครับ ขอปรับรองเท้าแป๊บนึงนะครับ ปรับรองเท้านิดนึง เพราะผมต้องการภาพที่มัน ที่ผมต้องการนะครับ โอเค จะให้มันเอียงเอียง เอียงเหลือบเหลือบเอียงเอียงเหลือบเหลือบนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับเอียงเหลือบเหลือบนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เอาตัวยกตัวอย่างเวิร์กช็อปมาใช้นะครับ เวิร์กช็อปมาใช้ เครื่องมือมาใช้นะครับตะกี้ที่ผมเลือกก็ผมจะใช้ตัวนี้ Move to นะครับ แล้วก็กดให้ขึ้นลักษณะหมุนได้นะครับ หมุนได้นะครับ มันก็จะขึ้นตัว Enter Point ให้นะครับ อ่า อ่ะ ลองดูนะครับ ขึ้นกรอบก่อนนะครับ ใครยังไม่ขึ้นโชว์ให้ติ๊กที่ Show Transform Control นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือก ถ้าเรากำหนดเองเราจะจะจะเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ หมุน หมุนหน่อย โอเค สวยเลยนะครับผม สวยเลยนะครับ ทีนี้มาหาตัวที่เอฟเฟกจะใช้กันนะครับ เอ่อ เอฟเฟกนี้จะเป็นแบบสีนะครับ เทสี อ่า พวกสีกระจายอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อย keyword อาจจะเป็น brush ก็ได้นะครับ อ่า ผมเจอแล้วนะครับ keyword ก็คือใช้ ใช้ keyword ตัวนี้นะครับ ใช้ keyword ตัวนี้นะครับ เออ โอเค เรียกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้กัน ดูสีหน่อยสิ สีเขียวออกชมพูใช่ไหม สีเขียวออกชมพู เราจะเอาประมาณไหนดี อ่า ลองดูอันนี้สิอืม ลองดูสิ นะครับ ใครที่ไม่เก่งตัดต่อก็ดาวน์โหลดเป็น พี เอ็น จี มาก็ได้ครับ หาที่เป็น พี เอ็น จี เอา นะครับ หาที่เป็น พี เอ็น จี เอาก็ได้นะครับ มาใช้ อ่า ไม่ค่อยเหมาะนะครับ เราเลือกอันที่เหมาะหน่อยผมว่าผมหมุนรองเท้าของผมแป๊บดีกว่านะครับ อ่า หมุนอย่างนี้นะครับ ปรับองศา เออ โอเค อ่า ได้แล้วหนึ่งนะครับ ได้แล้วหนึ่ง โอเค เลือกอีก เลือกอีก อืม ใช้ลักษณะการตัดเอานะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้โหลด พี เอ็น จี มาต้องตัดเดี๋ยวตัดเอาเท่านั้นนะครับผม อ่า ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะปรับสีให้ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียง อ่า สวยเลยนะครับผม สวยเลยนะครับ โดยที่ผมปรับเสร็จแล้วนะ ผมจะไปที่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ผมต้องยุบลงนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะไปที่ select รองเท้านะ ปรับ opacity ให้นิดนึงนะครับ เพื่อจะดูเส้นขีดนะครับ ผมก็จะไปใช้เครื่องมือตัว Pen Tool นะครับ Pen Tool หรือเปล่า โอเค Pen Tool นะครับ ในการลากขอบนะครับ ผมจะใช้ Pen Tool อ่ะ ถ้างานละเอียดนิดนึงนะครับ งานละเอียดผมขอนิดนึงก็คือซูมเข้าไปลึกๆนะครับ งานละเอียดเนี่ยต้องซูมเข้าไปลึกๆหน่อย อ่า นะครับ ลากเลยนะครับ อึ๊บ เกินละนะครับ หลังจากนั้นคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก make selection นะครับ กดโอเค delete เลยนะครับ แล้วก็ปรับ opacity ให้ขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ อืม เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับ ส่วนเราจะเอามาทับ ทับแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอายางลบเนี่ยนะครับ ลบให้เป็นลายน้ำนะครับ opacity opacity จะได้ขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าสี สีมันเหลื่อมๆกันนะครับ เหลื่อมๆกันอยู่ เดี๋ยวผมขอปรับสีรองเท้าแล้วกันอ่า โอเค สีม่วงนะครับ มันก็ไม่ได้สีเดียวกันนี่หว่า ปรับสีให้ใกล้เคียงกันหน่อยครับ โอเค น่าจะใกล้เคียงแล้วแหละมั้ง ผมใส่ ผมใส่นี้ให้หน่อย นะครับ ทำไมต้องลากมาใส่นะครับ เพราะว่าจะได้ สีมันจะได้เหลื่อมๆเท่า เท่ากับสีรองเท้านะครับ อันนี้ก็จี้ลบ จี้ลบ จี้ลบนะครับ จี้ลบ จี้ลบ อ่า ถ้ายังไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้จี้ลบนะครับ จี้ลบไป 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 แล้วก็ส่วนที่มันเราจะให้ชัด เราก็ก๊อป layer นะครับ ขึ้นสักสาม layer อ่า มันก็จะชัดขึ้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราต้อง ลบตัวนี้ ลบตัวนี้ เอาหายไปละ ลบตัวนี้ ให้มันหมดนะครับ ลบให้ละเอียดนะครับ เห็นไหมมันยังเหลือเห็นไหมขอบสีมันยังเหลือ ขอบสีมันยังเหลือเห็นปะ คุณต้องลบมันให้หมดนะครับขอบสีตรงเนี้ย โอเค เห็นไหม ยังมีขอบเห็นไหม ต้องไล่ลบนะครับ ถ้าถ้าเราซูมเข้าไปเราจะเห็นขอบมันนะครับ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ drop drop ให้มันเลยนะครับ รวม layer ให้มันได้เลย อ่า แล้วค่อยมาปรับตรงนี้ต่อนะครับ อืม ทีนี้ถ้าตรงส่วนที่เป็นกราฟิกตรงนี้เราจะแยกก็ได้นะครับ แยกก็ได้ ใช้ Pen Tool นี่แหละครับ ลาก อ่ะทำไมไม่เห็นขอบว่า แต่แป๊บนึงนะ เออ เลือกผิด อ่า ถ้าจะลากให้ละเอียดก็ซูมนะครับ ผมรีบ รีบหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ทำวิดีโอ speed มันจะยาวไป แต่ผมอาจจะทำไม่ละเอียดมากนะครับ อาจจะยกตัวอย่างนะครับผม ปึ๊บ อ่า อ่า make selection นะครับ อ่า แยกออกมาเลยนะครับ แยกออกมา แยกออกมาเพื่อเราจะทำกราฟิกถูกไหมครับ ทำกราฟิกนะครับ ทีนี้เราจะไปหาตัวทำกราฟิกยังไงต่อ อาจจะเป็นสีเขียวนะครับ เปิดขึ้นมา อาจจะเป็นลายอีกแบบหนึ่งนะครับผม อ่า สีเขียวเจอละ สีเขียวตัวนี้ ขอ ขอ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ที่จริงมันไม่ควรหรอกครับ คือเอารูปลิขสิทธิ์มา แต่อันนี้ผมเอามาเป็นเวิร์กช็อปนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ใครที่ไม่ชอบนะครับ ผมก็ไม่ได้มีเครื่องมือที่จะเอามาใช้แบบสอนโดยถูกวิธีนะครับ อ่าผมอาจจะซ้อน layer นะครับ ซ้อน layer อ่าผมอาจจะซ้อน layer แบบนี้ โอเคนะครับ ใช้เครื่องมือยางลบนะครับ eraser นะครับ ลบ อ่า นะครับ ลบ ตะกี้เห็นว่าผมตัดไม่ค่อยละเอียดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัดยังไม่ค่อยละเอียด เพราะรีบนะครับ โอเค มันไม่ค่อยละเอียดเลยใช่ไหม โอเค โอ้ มันดูมั่วยังไงก็ไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวผมขอลบ ลบใหม่แล้วกัน มันไม่ค่อยละเอียดนะครับ จริงๆแล้วอ่ะต้องหาตัวที่มันไม่มีเครดิตอ่ะมันจะดีมากนะครับ work เลยแหละนะครับ อ่าปรับโทนให้นิดนึง ลบแปดประมาณลบแปดเราอาจจะ mark ไว้ก็ได้นะครับ ว่าลบแปดเราปรับไว้ตะกี้ อืมโอเคได้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะใช้เครื่องมือ ขยับซะ select แล้วขยับเอา เอา pen tool มาฮะ pen tool มา จริงๆแล้วแยกแยก layer ก็ดีนะครับตะกี้ delete แล้วก็ แยก layer ไว้ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่ ให้สีมันหมุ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 นรอบรองเท้านิดหนึ่งนะครับ ต้องใช้สีเขียวแถบยาวๆหน่อย อืมมันก็มีแต่อันติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็ไม่รู้จะ เอาอันไหนดีเหมือนกันนะเอาเอาตัวนี้แหละ โอเค ไม่สวยไม่สวย เอามันกลับไป ดีที่สุดแล้วนะครับ พอแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเกิน โอเค อันนี้ถ้าเราจะต้องการตัดมันออกเราก็ใช้ Pen Tool นะครับ ในการไล่ จะตัดตรงไหนออกก็ใช้ Pen Tool ตัดนะครับ ไล่เอา นะครับ โอเค โอเคครับ เวิร์กช็อป ตอนกราฟิกตัวนี้ก็จบนะครับ จบเพียงเท่านี้ โอเค อ่ะซูมนิดนึง โอเคครับ สวัสดีครับ